สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยก แล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ค่ะ Sportbar Story ขอพาไป ทำความรู้จักกับทอมแคนนอนนะคะ ซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งตัวจี๊ดของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในศึก อี เอฟ แอล Championship ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเป็นอดีตหัวหอกของเอเวอร์ตันนะคะ ที่ถึงแม้จะเพิ่งได้ลงสนามไปเพียงแค่ เจ็ด นัดและยิงไป สาม ประตู แต่ว่าเขาคือดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามองอยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตอนนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยอดทีมขวัญใจชาวไทยเนี่ยทำผลงานได้ดี ล่าสุดก็มีลุ้นทำลายสถิติเก็บแต้มได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของศึก อี เอฟ แอล Championship อังกฤษนะคะ หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพลาดท่าตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก แต่ว่ามาถึงตอนนี้ค่ะ กลับมีลุ้นเลื่อนชั้นคืนสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษในฤดูกาลหน้านะคะ โดยที่กำลังครองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพลงแข่งไปแล้วค่ะ ยี่สิบเจ็ด นัด เก็บชัยชนะมาได้ ยี่สิบเอ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ สี่ นัด มีอยู่ หกสิบห้า แต้มในมือณขณะนี้นะคะ โดยทิ้งห่างอิปสวิชค่ะ ทีมอันดับที่สองอยู่ เจ็ด แต้ม แม้ว่านัดล่าสุดจะสะดุดแพ้โคเวนทรี หนึ่ง ประตูต่อสาม ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกจาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดด้วยนะคะ แต่ว่าทีมของเอนโซมาเรสกาก็ยังคงมีลุ้นเก็บแต้มได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คะแนนหลังจบฤดูกาลนี้ค่ะ ซึ่งจะทุบสถิติเดิมของเรดดิ้งที่ทำเอาไว้ หนึ่งร้อยหก คะแนน ในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก นะคะ นอกจากผลงานที่น่าจับตามองในการเลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้าแล้ว อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่น่าสนใจนั่นก็คือในเรื่องของขุมกำลังของจิ้งจอกสยามนะคะ ที่ตอนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือกองหน้าดาวรุ่งตัวจี๊ดอย่างทอมแคนนอนค่ะ ที่ว่ากันว่านักเตะรายนี้จะเป็นตัวตายตัวแทนของเจมมี่วาร์ดี้ในวันข้างหน้า ทอมแคนนอนเนี่ยมีชื่อเต็มๆนะคะว่าโทมัสคริสโตเฟอร์แคนนอน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี สองพันสอง ในประเทศอังกฤษค่ะ เขาเนี่ยถูกฟูมฟักฝีเท้ามาจากเอเวอร์ตันอะคาเดมี่นะคะ โดยเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมทอฟฟี่เมน เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ลงประเดิมสนามให้กับเอเวอร์ตันชุดใหญ่ในการแข่งขันคาราบาวคัพ เกมที่ลงสนามพบกับบอร์นมัธในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ลงประเดิมสนามเกมพรีเมียร์ลีกในเดือนเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่พบกับ เดอะเชอรี่ส์ แต่ว่าในการอยู่กับทอฟฟี่สีน้ำเงินนั้นเนี่ย แคนนอนกลับไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยแหละค่ะ เพราะว่าเขาได้ช่วยทีมรวมทุกรายการเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะย้ายไปเปรสตัน นอร์ทเอนด์ ที่มีกุนซืออย่างไรอันโลคุมทัพอยู่ในขณะนั้นค่ะ ด้วยสัญญายืมตัวช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งการย้ายมาที่เปรสตันแคนนอนมีโอกาสลงสนามรับใช้ต้นสังกัดไป ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไปได้ แปด ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ จนกระทั่งวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ก็ตกลงเซ็นสัญญา ห้า ปีกับเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ แล้วก็ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกในถิ่น King Power Stadium ภายใต้การคุมทัพของเอโซมาเรสกา โดยกองหน้าดาวรุ่งกล่าวในการสัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่เซ็นสัญญาในวันปิดตลาดซื้อขายนักเตะว่า รู้สึกดีมากแล้วก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะเริ่มต้นกับทีมค่ะ ซึ่งตนเนี่ยต้องรอให้การทำสัญญาเนี่ยเสร็จสิ้น และตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแล้วนะคะ ดีใจมากเมื่อสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ติดต่อมา มันยากที่จะปฏิเสธ แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูรอบๆสนามฝึกซ้อมค่ะ ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพียบพร้อมนะคะ เป็นสโมสรใหญ่ ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าสโมสรแห่งนี้ควรจะไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกค่ะ ตนเนี่ยแน่ใจว่านั่นคือเป้าหมายในฤดูกาลนี้ เพื่อกลับไปสู่จุดสูงสุด แล้วก็ก้าวต่อไปจากจุดนั้น ซึ่งหลังจากย้ายเข้ามาร่วมทัพจิ้งจอกสยามแล้วเนี่ยนะคะ แคนนอนก็มีโอกาสที่จะลงสนามเกมแรกให้ทีมในนัดที่เปิดบ้านเอาชนะพลีมัส สี่ ประตูต่อศูนย์ และเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามเรื่อยๆแล้วค่ะ กลายเป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังของจิ้งจอกสยามนะคะ แม้ว่าจะมีโอกาสออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเพียงแค่ สอง นัดก็ตาม และในที่สุดค่ะ เขาก็สามารถพังประตูได้สำเร็จโดยยิง สอง ประตูผ่านเลสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งหลังยิงได้ก็ไม่พลาดที่จะพรั่งพรูถึงความรู้สึกที่มีนะคะ หลังจากยิงได้ว่าดีใจมาก โดยสิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ สาม แต้ม นั่นเป็นเป้าหมายเสมอในทุกๆเกม และการทำได้เช่นนั้น ผู้เล่นทุกคนต่างก็ยินดีนะคะ และทุกคนก็มีความสุขอีกด้วย ในทีมเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงมากค่ะ และพวกเขาล้วนเป็นผู้เล่นที่ดีและมีคุณภาพสูง ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นการตัดสินใจของผู้จัดการทีม แต่สิ่งที่ตนทำได้ก็คือการฝึกซ้อมต่อไปค่ะ แล้วก็แสดงให้พวกเขาเห็นด้วยนะคะว่าตนเนี่ยมีดีแค่ไหน ดังนั้นหลังจากนี้ค่ะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมต่อไปนะคะ แล้วก็คว้าโอกาสเมื่อมันมาถึง กับประตูแรกที่ทำได้มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณล้วนๆเลยค่ะ จากสิ่งที่ตนจำได้นั่นก็คือริคาโดเปเรราเนี่ยจับบอลห่างตัวนะคะ จากนั้นตนก็เห็นโอกาสก็เลยวิ่งเข้าไปหาแล้วก็ยิงมันออกไป ซึ่งโชคดีที่บอลเนี่ยเข้าประตูไปได้ ในส่วนประตูที่สองค่ะวิงส์ก็ผ่านบอลได้ยอดเยี่ยมจากด้านหลังนะคะ นี่คือการผ่านบอลที่ตนเองนั้นชอบมากค่ะ จากนั้นก็เอาร่างกายเนี่ยพาบอลไป นอกจากนี้แคนนอนยังกล่าวถึงการทิ้งช่องว่างกับทีมที่ตามมาในอันดับที่สองอย่างอิปสวิชทาวน์ด้วยนะคะ ว่ามันเหลือเชื่อมาก จากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรไปจนถึงแฟนบอล ไปจนถึงนักเตะและทีมงาน นักเตะเนี่ยทุ่มเททุกอย่างในช่วงคริสต์มาสสี่เกมใน สิบ วัน มันยากสำหรับทุกทีม แต่การเก็บชัยชนะในแบบที่ทีมเราทำได้ มันเป็นเรื่องที่ดีมาก และหลังยิงในเกมลีกแล้ว ในเกมบอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพอังกฤษ รอบที่สาม เมื่อวันเสาร์ที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาก็ไม่พลาดนะคะ เมื่อสามารถยิง หนึ่ง ประตู แล้วก็มีส่วนช่วยให้เลสเตอร์เนี่ยเอาชนะมิลวอลไปได้ สาม ประตูต่อสอง ตีตั๋วเข้ารอบ สี่ เอฟ เอ คัพต่อไปได้สำเร็จแล้วค่ะ นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับเลสเตอร์ได้อย่างน่าประทับใจเลยนะคะ สำหรับกองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร การที่ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นเสียเปล่า ถือเป็นสิ่งสำคัญที่แคนนอนได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ ทั้งในเรื่องของการมุ่งมั่นฝึกซ้อม การก้มหน้าทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุด และสิ่งสำคัญก็คือการที่จะได้มีโอกาสพาทีมกลับไปอยู่ในลีกสูงสุดอีกครั้ง ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆจิ้งจอกสยามคงใจฟูกันไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ